เมื่อเราได้จุดเทียนชัยไฟนิรันดร์อนันตชัย บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคน นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ให้ผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ เลือดลมในตัวจะได้เดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ต้องใจใสใส ใจเย็นเย็น ให้ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ทำใจให้เกลี้ยงเกลี้ยงให้ใสใส แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนะ่ะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ให้ใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ทำใจใสๆ ใจเย็นๆ พรรษานี้เป็นพรรษาแห่งการ เข้าถึงธรรมตัวเรา เราจะต้องหาที่พึ่งให้กับตัวเราให้ได้ ในช่วงที่ร่างกายของเรายังแข็งแรงอยู่ นี่เป็นเรื่อง ที่สำคัญสำหรับชีวิตของเราทีเดียว ที่เราจะต้องหาที่พึ่ง ที่ระลึก ที่แท้จริงให้กับตัวของเราให้ได้ เพราะว่าความตายไม่มีนิมิตหมาย เมื่อถึงช่วงเวลานั้น เราต้องเป็นที่พึ่งให้กับตัวของเราเองเท่านั้น คนอื่น เขาได้แต่เอาใจช่วยเรา รักและปรารถนาดีต่อเรา แต่เขาก็ ช่วยเราได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น เราต่างหากที่จะต้อง พึ่งตัวของเราเองให้ได้ ในช่วงของ ศึกชิงภพ นี่เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวที่ทุกคนจะต้องเจอ ไม่วันใดวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นในพรรษานี้เนี่ย ฤดูกาลกำลังเหมาะสม ไม่ร้อนไม่หนาวไม่อ้าวเกินไป ร่างกายเราก็ยังพอมีเรี่ยวมีแรง สถานการณ์บ้านเมืองหรือโลกก็ ยังพอไปได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบ ชิงช่วง เวลาที่ดีนี้ แสวงหาที่พึ่งที่แท้จริง ซึ่ง อยู่ภายในตัวของเราให้ได้ ก่อนที่ มัจจุมาร จะช่วงชิง เราจากโลกนี้ไป อีกประการหนึ่งการเข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ซึ่งอยู่ในตัวของเรานี้เนี่ย ยังทำให้เราเนี่ย มีสุขในปัจจุบัน ดับทุกข์ได้ จะมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ ในทุกสถานที่ และทุกสถานการณ์ ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม แต่เราก็จะมีแต่ความปีติสุขหล่อเลี้ยงใจของเรา ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงที่อยู่ภายในตัวของเรานั้น ก็คือ พระรัตนตรัย คือรัตนะทั้งสาม มีพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ แล้วก็สังฆรัตนะ พุทธรัตนะก็ได้แก่พระธรรมกายแก้วใส รัตนะแปลว่าแก้ว เป็นแก้วใส เป็นกายของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ เกศดอกบัวตูม ใส เกินความใสใดๆในโลก อย่างน้อยก็ใสเหมือนน้ำใสๆ หรือกระจกคันช่องที่ส่องเอาหน้าใสๆ หรือเหมือนเพชรใสๆ อย่างน้อยก็อย่างนี้ แต่ความเป็นจริงแล้วท่านใสเกินความใสใดๆในโลก อยู่ในอริยบทของสมาธิ สงบนิ่งอยู่ในกลางกายของเรา หน้าตักเท่ากับความสูงของท่าน เป็นกายของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว พระพุทธรัตนะนี้ ประกอบไปด้วยธรรมล้วนๆ ก้อนกายนี้เนี่ย จึงเรียกว่าธรรมกาย ท่านมีธรรมจักขุ คือมีการเห็น ในรอบตัวทุกทิศทุกทางในเวลาเดียวกัน เห็นทั้งอดีตปัจจุบันและก็อนาคต มีญาณทัศนะ เป็นเครื่องรู้ เห็นถึงไหนก็รู้แจ้งถึงนั้น ธรรมรัตนะนั้นอยู่ในกลางกายของท่าน มีลักษณะเป็นดวงกลมๆเหมือนดวงแก้ว แต่สิ่งที่อยู่ภายในคือข้อมูลหรือความรู้ เรื่องราวความเป็นจริงของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ความเป็นจริงที่แท้จริงหรือสัจธรรมทั้งปวง อยู่ในกลางธรรมรัตนะ และในกลางธรรมรัตนะก็จะมีสังฆรัตนะ หรือธรรมกายละเอียด เป็นองค์พระธรรมกายละเอียด รักษา ธรรมรัตนะเอาไว้ สามอย่างนี้ อยู่ด้วยกันแต่เรียกกัน คนละชื่อ เพราะภารกิจกันคนละอย่าง นี่คือสรณะ ที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริงของเรา และของสรรพสัตว์ทั้งหลาย สิงสถิตอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา มีมาดั้งเดิมยาวนาน อยู่ในตัวของเรา และของทุกๆคนในโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบรรลุก่อน เข้าถึงก่อน และก็ได้นำมา ถ่ายทอดมาสั่งสอน ให้ได้บรรลุตาม ให้ผู้มีบุญทั้งหลายได้บรรลุตาม จึงได้ชื่อว่าเป็นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า การเข้าถึงสรณะ ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงนี้เด้อ มีวิธีเดียวเท่านั้น แต่เป็นวิธีง่ายๆไม่ยุ่งยาก ต้องง่ายต้องสบายต้องผ่อนคลาย ต้องใจเย็นๆที่จะต้องนำใจเนี่ยมาหยุด นิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เด้อ ให้ใจมาหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ ให้ได้ตลอดเวลา ปกติใจจะถูก นิวรณ์ทั้งห้าเนี่ย บดบังเอาไว้เนี่ย ทำให้ใจของเราไม่หยุดไม่นิ่ง ไม่มีความสว่างภายใน จึงไม่เห็นสรณะที่แท้จริง แล้วพยายามมาก็เอาอวิชชา ความไม่รู้ ธาตุที่เป็นบาปศักดิ์สิทธิ์นี้ตรึงไปติดในสิ่งที่ไม่ใช่สรณะ ซึ่งอยู่ภายนอก ในยามที่มนุษย์มีความทุกข์ก็ต้องการที่พึ่ง แต่เนื่องจากไม่รู้จักที่พึ่งที่แท้จริงซึ่งอยู่ภายในตัว เพราะพยามารบดบังเอาไว้ โดยนิวรณ์ทั้งห้า แล้วก็ตรึง ให้ไขว้เขว เข้าใจว่าที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริงอยู่ภายนอก เช่นอยู่ตามต้นไม้มึง เพราะนั้นใครมีทุกข์ก็ ไปจุดธูป ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้ช่วย ที่พึ่งที่ต้นไม้มั่ง ที่ภูเขามั่งอารามศักดิ์สิทธิ์ ศาล เป็นต้น ซึ่ง ไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริง เพราะฉะนั้นจึงดับทุกข์ไม่ได้ เพราะที่พึ่งที่แท้จริงอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ดังกล่าวแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นจะต้องเอาใจกลับเข้ามาสู่ภายในเนี่ย ให้หยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม ให้ได้ตลอดเวลา ทั้งหลับตาลืมตา ให้ได้ทุกอิริยาบถ ทั้งนั่งนอนยืนเดินเป็นต้น นิ่งอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร ที่นอกเหนือจากนี้เด้อ พอถูกส่วน เวลาทำถูกวิธีนะจ๊ะ ทำถูกต้อง ใจก็จะถูกปรุงให้ถูกส่วน ก็จะตกศูนย์ เข้าไปสู่ภายใน เหมือนตกจากที่สูง เหมือนตกหลุมอากาศบ้าง เหมือนเรานั่งรถเร็วๆลงจากสะพานบ้าง คือมันหล่นวูบลงไป แล้วก็จะมี ธรรมดวงแรกปรากฏ ลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆ ที่เรียกว่าดวงปฐมมรรค และดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นปากประตูของพระนิพพาน เป็นต้นทาง สายกลาง ในเส้นทางที่จะดำเนินไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า หรือห่างไกลจากข้าศึกคือกิเลสทั้งหลาย ห่างไกลจากความทุกข์ทรมานของชีวิต และก็เป็นเส้นทางที่พระอริยเจ้า ท่านใช้เดินทางภายใน ไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นเส้นทางสายกลาง ที่เป็นแนวดิ่งลงไป จากกลางกายกลางดวงธรรมดวงแรก ดวงเล็กๆใสๆจะมีจุดสว่างอยู่ในกลางดวงนั้น ตรงกลางจุดสว่างนั่นแหละ เป็นทางสายกลาง ที่ดิ่งลงไป สู่ปลายทางคืออายตนะนิพพาน ด้วยวิธีการ หยุดใจนิ่งอย่างเดียว อย่างสบายๆไปที่กลางดวงธรรมดวงนั้น ธรรมดวงนั้นน่ะมาพร้อมกับความสุข ความบริสุทธิ์ ความใสความสว่าง ปรากฏเกิดขึ้น ทั้งชัดใสสว่าง ความสุขความบริสุทธิ์ จะมาพร้อมๆกัน เมื่อใจของเราหยุดนิ่งได้ถูกส่วน แล้วก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เป็นแนวดิ่งเรื่อยไปเลย ผ่านทุกสิ่ง ที่ผุดพามาในกลางนั้น จนกระทั่งเข้าถึงกายธรรม เข้าถึงพระธรรมกายใส บริสุทธิ์ภายในเนี่ย ใส เกินความใสใดๆในโลก สว่าง เกินความสว่างใดๆทั้งสิ้น คือยิ่งกว่า ดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นสบาย ใจเบิกบาน แจ่มชื่น สะอาดบริสุทธิ์เกลี้ยงเกลี้ยง แล้วก็สวยงามมาก งามกว่ามนุษย์งามกว่าเทวดา งามกว่าพรหมหรืออรูปพรหมทั้งหลาย ใส บริสุทธิ์ เป็นลักษณะกายสากล ที่เหมือนกันทุกคนในโลก ไม่ว่าภายนอกจะมีความแตกต่างของเชื้อชาติ ศาสนาหรือเผ่าพันธุ์ใดๆก็ตาม แต่พระธรรมกายนี้เนี่ย จะเหมือนกันหมดเลย เหมือนพิมพ์เดียวกันเลย บล็อกเดียวกัน จะใส บริสุทธิ์ นี่แหละคือ ตัวตนที่แท้จริง ที่พ้นจากสภาวะ ความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลง ความทุกข์ อะไรต่างๆเหล่านั้น ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา คือหลุดพ้นจากสภาวะทั้งสาม สภาวะกายที่ เปลี่ยนแปลงได้อย่างเช่นกายมนุษย์หยาบ มีแก่มีเจ็บมีตาย กายเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เกิดเรื่อยมา จนกระทั่ง เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเป็นสาว วัยกลางคน กระทั่งถึงวัยชราภาพ เปลี่ยนแปลงตลอด การเปลี่ยนแปลงนี่แหละทำให้เกิดความทุกข์ทรมานชีวิต เพราะว่าไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง แต่พระธรรมกายไม่ใช่เช่นนั้น จะคงที่ คือสวยงาม ใสบริสุทธิ์ ยิ่งผ่านกาลเวลายิ่งสุขใส เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ สุขใส มีความสว่าง และความทุกข์ไม่มีในพระธรรมกาย มีแต่สุขล้วนๆ ความทุกข์จะมีในกายอื่น ที่ชัดเจนคือกายมนุษย์หยาบของเรา ทั้งทุกข์ส่วนตัว ทุกข์ประจำและทุกข์ที่จรมา สารพัดหมดเลย แต่กายธรรมพ้นจากสภาวะอย่างนี้เนี่ย ไม่มีความทุกข์ มีแต่ความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริงของเรา ในยามมีทุกข์ พอเราทำใจนิ่งเข้าถึงกายธรรม ทุกข์นั้นก็ดับไป แปลเปลี่ยนเป็นความสุขสดชื่นเบิกบาน สบายกายสบายใจ แช่อิ่มอยู่ภายใน และก็เป็นที่ระลึก คือเป็นกายที่ควรระลึกนึกถึง ให้ได้ตลอด เวลา พอไประลึกถึงสิ่งอื่น เช่นคนสัตว์สิ่งของทรัพย์สินเงินทอง ลาภยศสรรเสริญอะไรอย่างนั้น นึกไปแล้ว ก็มีแต่ความเพลินกับความเพลียและก็ความทุกข์ทรมานของชีวิต เพราะสิ่งที่นึกนั้น มันยังเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เพราะอยู่ในสภาวะที่เปลี่ยนแปลงมันไม่คงที่ ไปนึกถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้เนี่ย เรามีทุกข์อยู่อย่างนั้นใจมันก็จะเป็นทุกข์ จึงไม่ใช่สิ่งที่ควรระลึกนึกถึง เราเป็นชาวพุทธต้องรู้ว่าควรจะนึกถึงอะไร สิ่งที่ควรนึกถึงคือพระรัตนตรัยที่อยู่ในตัวนี่แหละดังกล่าวเนี่ย คือนำใจมาหยุดนิ่งเฉยๆอยู่ในกลางกายท่าน ก็เป็นสุขแล้ว ถ้าเห็นท่านทั้งวันทั้งคืนก็เป็นสุขทั้งวันทั้งคืน ถ้าเห็นท่านทั้งนั่งนอนยืนเดินก็เป็นสุขทั้งนั่งนอนยืนเดิน อยู่ในบ้านก็เป็นสุขนอกบ้านก็เป็นสุข อยู่ในทุกคนทุกแห่งก็เป็นสุข เพราะเราอยู่ในแหล่งกำเนิด ของความสุขซึ่งมีเฉพาะอยู่ในกายธรรมเท่านั้น เพราะฉะนั้นพรรษานี้จึงเป็นพรรษาที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ย ที่ลูกทุกคนจะต้องหาที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ภายในดังกล่าวนี้ แม้วันสุดท้ายของชีวิต ในช่วงศึกชิงภพ ชิงปรโลก เมื่อเราฝึกจนคุ้นเคยและชินในที่สุด พอถึงวันนั้นใจก็จะแช่อิ่ม อยู่ในกลางองค์พระธรรมกาย ใจจะมีแต่ความสุข แม้ว่ากายจะถูกโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็ตาม แต่ข้างในจะเป็นสุข เป็นหนึ่งเดียวกับพระธรรมกายภายใน แล้วเราเลือกเกิดได้ จะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นไหนก็ไปได้ เพราะกำลังบุญกำลังบารมี กำลังความบริสุทธิ์ ของพระธรรมกายนั้น สามารถส่งออกไปถึงนอกภพได้ เพราะฉะนั้นการที่เลือกเกิดอยู่ในภพไม่ว่าสวรรค์ชั้นไหน หรือจะเป็นพรหมโลกพรหมหรือตรงไหนก็ได้ทั้งสิ้น แม้แต่พระโสดาบันอย่าง พระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ท่านจะไปอยู่ภพภูมิไหนก็ได้แต่ท่านเลือกไปอยู่สวรรค์ชั้น จตุมหาราชิกา เพราะคุ้นเคย ก็ไปอยู่ได้การเข้าถึงกายธรรมนี้ จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับ ชีวิตของเราทีเดียว ทั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งก่อนใกล้จะตาย และ หลังจากตายแล้ว เป็นที่พึ่งตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ควรค่าต่อการระลึกถึง และการประกอบความเพียรให้กลั่นกล้า อย่างถูกหลักวิชา เพื่อให้เขาถึงให้ได้เพราะมีอยู่แล้วในตัวของเรา ฤดูกาลเข้าพรรษานี้เหมาะสมอย่างยิ่งดังที่ได้กล่าวไปแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ยให้ลูกทุกคน หยุดใจให้นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย ให้ใจใสใส ให้ใจเย็นเย็น ใจของเราก็จะได้สะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จากการสร้างมหาทานบารมีก็ดี จากการน้อมนำเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ไปถวายเป็นพุทธบูชาก็ดี หรือจากการแสวงหาที่พึ่งที่ระลึก ให้กับตัวเราเองก็ดี เราก็สามารถที่จะทำได้ ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างง่ายๆ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้ให้ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ